นี่นะคะเราตั้งใจมาก น้องคาปิบาร่าของเรา
ไม่ทายตัวแล้ว
อ้าวพูดไปแล้ว
ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวเราจะทอดเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง
ตอนนี้เป็นขวดยาคูอยู่
นี่เรามาทำเป็ดของเรา นี่ทุกคนเป็ดเรา เป็ดที่เหมือนรองเท้าบูท ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนิดๆแล้วทุกคนเราเพิ่งเลิกเรียนเสร็จ อย่างที่ทุกคนเห็นเราก็มาเรียน ปั้นดินเป็นวิชา เลือกของเรา เหนื่อยมากทุกคนเราก็กำลังเดินกลับหอ รีวิวรองเท้าเราเพิ่งซื้อรองเท้ามา นี่ให้ทุกคนดู
ค่ะ ซื้อ1แพ็ควันนี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมให้ด้วยนะคะ เลือกดูเลือกซื้อกัน
อยากกินชีสอีก
วันนี้เราก็มาซื้อของเข้าหอกับเพื่อนอีกแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิม
จริงๆวันนี้เรามีสอบนะทุกคน แล้วก็กะว่าจะมาอัดให้ทุกคนดูแต่ด้วยค่ะมันสอบ 9:30 แล้วเราก็รีบไปสอบก็เลยไม่มีเวลาอัดให้ทุกคนได้ดู ก็เลยจะมาอัดให้ดูพรุ่งนี้แทนว่าเราไปสอบแล้วก็บรรยากาศตอนเราสอบเป็นยังไง เพราะว่าพรุ่งนี้มีสอบตอนบ่าย 2ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วย ตอนนี้เราก็อ่านหนังสืออยู่ ว้าย เพื่อที่จะเตรียมสอบของวันพรุ่งนี้ เป็นกำลังใจให้เราด้วยขอให้เราผ่าน สักที นะคะ นั่งอ่านหนังสือสอบไปเราก็กินมะม่วงไปจะหมดแล้วทุกคน ไอเลิฟมะม่วง กินจนแบบมันแน่นท้องอ่ะทุกคนกินเยอะเกิน แต่ว่าเรา ชอบกินมะม่วงมัน เพราะว่ากินมะม่วงเปรี้ยวไม่ไหว เดี๋ยวขอตัวไปอ่านหนังสือสอบก่อน แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะอัดมาให้เพื่อนๆได้ดู บรรยากาศช่วงสอบ มาลา สอบเสร็จแล้วค่ะ ก็คือปวดหัวมาก หวังว่าจะผ่าน สรุปก็คือเรากะว่าจะอัดว่าเราไปสอบวันนี้ให้ทุกคนได้ดูใช่ไหมว่าแบบบรรยากาศตอนแบบไปสอบเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่เรารีบทุกคน คือมันแบบ เราเหลืออีกแค่1นาทีแล้วก็เข้าห้องสอบแล้วเราก็เลยต้องรีบเข้าห้องสอบก่อนแล้วพอสอบเสร็จก็แบบ สมองก็เลิกอะทุกคนเพราะว่าแบบรู้สึกเหมือนแบบ เหนื่อยมากแล้วก็ไม่ได้ถ่ายทุกคนเลยก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูแค่ กระจิตหนึ่งก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเดี๋ยวครั้งหน้า เราจะพยายามไปให้เร็วกว่านี้เราก็จะพยายามแบบ ถ่ายอะไรมาให้ทุกคนได้ดูมากกว่านี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงเป็นแบบถ่ายอย่างอื่นมาให้ทุกคนได้ดูละกันก็ ขอโทษทุกคนจริงๆกับความแบบ นั่นแหละค่ะ
นี่ทุกคนฝีมือที่เราตั้งใจทำเมื่อกี้ออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้เลย วันนี้เราก็มาเรียนเซรามิกอีกแล้วทุกคนแล้วก็เพิ่งจะ เลิกเรียนเสร็จ เหนื่อยมากวันนี้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับหอทุกคน หิวมากเดี๋ยวจะไปหาซื้ออะไรกินก่อน แล้วก็ค่อยกลับ ถึงหอแล้วทุกคนแล้วเราก็ซื้อนี่มา ข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือ เหนื่อยมากหิวสุดๆเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อของเข้าหอกันที่แม็คโครทุกคน
พริก จะเรื่องอะไรอีกอะ
วันนี้เรามาซื้อของเข้าห้องกับเพื่อนเจ้าเก่าเจ้าเดิม
คนดีคนเดิม
วันนี้เราจะเป็นงบประหยัด หรอมาดูกันค่ะ วันนี้เราซื้อนิดเดียวทุกคน
เรามีเพื่อน
เพราะว่าเราจะต้องไปสั่งโลตัสต่ออีก <laughs> นี่นะคะเพื่อนเรา แบกหนักเลยค่ะวันนี้เราก็คือเบาๆ นี่ทุกคนเราสั่งโลตัสมาส่งแล้ว นี่ทุกคนของที่เราซื้อมาจากโลตัสก็จะเป็นพวกแบบขนม นี่ ขนมเบ แล้วก็ นี่ แล้วก็ขนม เพราะว่าถ้าเรามีแบบขนมไว้ในห้องใช่ไหมเราก็จะ ได้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม พอมีมันก็จะแบบหายาก แล้วก็ขนม แล้วก็ซื้อนี่ทิชชู่ แล้วก็น้ำยาล้างจาน แล้วก็ซื้ออันนี้มาหน่อไม้ อยากลองทำผัดหน่อไม้ดู แล้วก็ของแมคโครก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เก็บใส่ตู้เย็น แล้วก็เราก็ซื้อนมเปรี้ยวมา เราก็หมดไปประมาณ600กว่า เอ้ยไม่ถึงสิ ประมาณ500กว่า เราก็จะต้องอยู่ให้ได้
สักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> เพราะเราจะต้องเป็นเด็กหอที่ประหยัดนะทุกคน เราก็วันนี้เราก็หมดไปประมาณ500กว่าบาททุกคนก็คือซื้อจากแม็คโครประมาณ380แล้วก็ซื้อจากโลตัสประมาณเกือบ200เพราะว่าได้ส่วนลด แล้วก็ถ้ามีขนมอยู่ในห้องเราก็จะไม่ค่อยอยากกินขนาดนั้นเราก็จะทำให้เราประหยัดขึ้นแต่ถ้าไม่มีขนมอยู่ในห้องเราก็จะแบบ อยากกินของหวานแล้วเราก็จะเสี่ยงเงินซื้อเพิ่ม เพราะฉะนั้นนี่แหละวิธีการประหยัดของเราซื้อมาไว้ แล้วก็ด้วยความไปเรียนแบบ มันไม่ได้มีไปเรียนเยอะใช่ไหมทุกคนเราก็จะอยู่ห้องเป็นส่วนใหญ่ มันก็ทำให้เราประหยัดเพราะว่าเราก็ทำกินเองแล้วก็มีขนมมันก็จะทำให้เราไม่เสียเงิน